ชูวิทย์บอกสมัยผมติดคุก โทรศัพท์ในเรือนจำเครื่องละล้าน นะครับ อันนี้ชูวิทย์เขาว่านะ นะครับเขาบอกว่านี่ครับ ไทยรัฐออนไลน์รัฐมนตรียุติธรรมค้นเรือนจำพิเศษ เช็คทุนจีนเทา อยู่คุกแบบ VIP จริงหรือไม่ นะครับนี่ครับเนี่ย นะครับรัฐมนตรีเขากำลังดำเนินการอยู่ นะครับนักข่าวเต็มเลยนะครับเนี่ย นะครับตะกี้ผมก็โทรคุยนักข่าวเต็มเรือนจำเลยนะครับ <coughs> นะครับน่าจะ ไม่รู้สัมภาษณ์เสร็จหรือยังเนี่ย นะครับเสร็จหรือยังก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อไปว่าเสร็จหรือไม่เสร็จนะ ก็ดูที่ว่าค้นแล้วเจอไหมอะไรยังไงนะครับ ต่อไปเรื่องการเมืองนะครับจะยุบสภาหรือจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะก็มี2อย่าง นะครับมี2อย่างนะครับด้านการเมืองก็มี2อย่างคือยุบสภากับ แก้รัฐธรรมนูญก่อนแต่ถ้า12ธันวานี่อยากให้ยุบสภาก็ยุบได้เลย นะครับก็แล้วแต่ฝ่ายค้านนะครับ ท่านนายกก็บอกว่าถ้าอยากยุบสภาก็ยุบให้เลย12ธันวาเนี่ย12ธันวานี่เปิดสภาแล้วก็ยุบเลยจบ แต่ก็ไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็ต้องถามดูว่าพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนจะว่ายังไง ก็เท่ากับว่าไม่มีการแก้รัฐธรรมนูญ นะครับนะถ้าเป็นแบบนั้นนะไม่มีการแก้ เข้าใจนะ นะพี่น้องคิดว่าไงล่ะอยากให้ยุบสภาเลยไหมท่านนายกท่านพร้อมเมื่อวานนี้ผมคุยกับคนในพรรคภูมิใจไทยเขาก็บอกว่าพรรคภูมิใจไทยนี่พร้อมอยู่แล้ว นะครับทั้งกระแสกระสุนบ้านใหญ่พร้อมคนสมัครล้นเลยครับ เมื่อวานนี้คุยกับพรรคพวกในภูมิใจไทยก็บอกโอ้โหล้น แต่คุยกับทางเพื่อไทยเนี่ยยังไม่ค่อยพร้อมนะ เพราะว่าอะไรเจ้าของพรรคก็ติดคุกอยู่ แถมโดนคดี112แล้วก็ยังโดนเรื่องยึด จะโดนต้องใช้ต้องโดนยึดทรัพย์อีกเรื่อง อะไรภาษี 17,000 ล้านเจ้าของพรรคเหนื่อยลูกสาวเจ้าของพรรคก็ โดนปลดจากนายกศาลสั่งปลด นะครับนะแต่ละคนนี่ก็ลำบาก นะชินวัตรตอนนี้ก็ลำบากต้องยอมรับความจริงนะพรรคเพื่อไทยอาจจะใช้คะแนนสงสารของชินวัตร ในการหาเสียงคิดว่าประชาชนจะเลือกไหมพี่น้องครับ นะครับแต่ถึงอย่างไรนะพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคที่ดีนะมีผลงานมี30 บาทรักษาทุกโรคใช้หนี้ IMF กองทุนหมู่บ้าน ก็มีโครงการที่ดีๆแจกเงินบ่งเงินหมื่นถึงแม้แจกไม่ครบเนี่ยผมว่าก็ยังมีผลงานนะแต่คราวนี้ว่าเจ้าของพรรคเนี่ยทักษิณติดคุกเนี่ย แล้วก็ต้องใช้หนี้ นะสรรพากรอีก 17,000 ล้านโดนคดี112อุทธรณ์อีก นะครับแล้วก็ต้องติดคุกไปครบ1 ปีสถานการณ์เนี่ยพี่น้องว่าเพื่อไทยจะไปไหวไหมผมอยากให้พี่น้องประชาชนแสดงความคิดเห็นนะเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์นะ ใคร ช่วยแสดงความเห็นนะครับ นะแต่ว่าผมก็เป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยนะทุกพรรคการเมืองอะนะครับกำลังใจให้ทุกพรรค พรรคน้ำเงินพรรคเขียวพรรคกล้าทำเป็นกำลังใจทุกพรรคอะผมเชื่อทุกพรรคเนี่ยเป็นคนดี มีนโยบายดีแต่ว่า มันจะประชาชนจะเลือกอะไรถ้าชอบผู้กองธรรมนัสก็กล้าทำชอบอนุทินก็พรรคน้ำเงิน ชอบส้มก็เลือกพรรคส้มนะพรรคแดงพรรคอะไรก็ว่าไปแต่พรรคเล็กๆเนี่ยคงจะไปไม่รอด ผมว่าพรรคเล็กๆเนี่ยโอกาสได้รับเลือกตั้งน้อยมากอย่างมากก็ได้สักคน นะพรรคของคุณบรรหารศิลปะอาชาชาติไทยพัฒนาก็ชัดเจนแล้ว นะครับก็ต้องย้าย ทั้งเจ้าของพรรคลูกชายบรรหารวราวุฒิศิลปะอาชานะครับสะสมทรัพย์อะไรต่างๆนครปฐมสุพรรณ ต้องย้ายมารวมกัน นะครับอยู่กับน้ำเงินนะครับเพราะอะไรเพราะพรรคเล็กลำบาก หาเสียงยากอะไรยากโอกาสได้รับเลือกตั้งน้อยนะครับเรตติ้งก็ไม่มี นะครับกระสุนดินดำอะไรก็น้อยเพราะนั้นก็10 เสียงนะสสของพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคลูกชายบรรหารเนี่ยก็ ต้องมาอยู่กับภูมิใจไทยซึ่งผมทราบตั้งแต่ที่ก่อนแล้วที่ผมบอกนะ เพราะผมรู้แล้วว่าเขาคุยกันแล้วนะครับ ผมก็มีพรรคพวกอยู่ในภูมิใจไทยต่อไปพรรคภูมิใจไทยก็จะเป็นพรรคใหญ่ สมัยหน้าอาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้ พรรคส้มอาจจะได้ที่สองสองพรรคนี่ก็จะขับเคี่ยวกันว่าใครหนึ่งใครสองใครคะแนนนำก็ได้เป็นนายก โอกาสที่อนุทินจะกลับมาเป็นนายก ก็สูงนะฮะ พรรคพวกนะครับนะครับ เลือกเพื่อไทยมา20 กว่าปีพอแล้วไม่เลือกแล้ว การทุจริตคือการบ่อนทำลายประเทศ นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ว่ายังไงนะฮะเพื่อไทยจะไปไหวอาการหนักครับตอนนี้ นะครับ พรรคเศรษฐกิจมาร์คพิทบูอ๋อครับอันนั้นพรรคพวกชาตินิยมก็ต้องไปเน้นพวกแถวแถวชายแดน นะครับฮีโร่ไมซินอะไรนู่น44 สสพรรคส้มจะรอดไหม ไม่สำคัญนะครับ หลายๆคนมองว่า44 สส25 สสพรรคส้มอาจจะถูกดำเนินคดีถ้าถามผมนะไม่สำคัญ คือพรรคส้มเนี่ย เขาไม่ได้ยึดติดกับตัวบุคคลเขาเน้น เขาเรียกอะไรเน้น อะไรเขาเรียกอะไรเน้นอุดมการณ์เน้นคอนเทนต์เน้นกระแส เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีกระแสยิงกระแสอย่างตอนนี้เขาเรียกอะไร นะมีส้มไม่มีเทาคอนเทนต์อุดมการณ์กระแสเขาจะไปเงี้ย นะมีส้มไม่มีเทามีเราไม่มีเทาเขาจะเน้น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 กระแสเน้นปลุกกระแสเน้นกระแสเพราะฉะนั้นสสเขา44คนจะถูกดำเนินคดีอะไรไม่สำคัญ คือพรรคส้มเนี่ยส่งใครลงก็ได้เขาเน้นนโยบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผู้สมัครเขาโนเนมชาวบ้านคนงานอะไรได้หมดพรรคส้มนะครับ คล้ายๆเหมือนพรรคประชาธิปัตย์ในสมัยโบราณ นะส่งเสาไฟฟ้าลงก็ได้ นะครับแต่พรรคส้มจะเน้นนโยบายเป็นหลัก เพราะฉะนั้นตัวผู้สมัครจะไม่ค่อยเน้น เราสังเกตดิสสพรรคส้มโนเนมไม่มีใครรู้จักหรอก เขาเน้นนโยบายและเน้นคนทำงานนั่นเองเน้นนักรบใครที่ใจถึง นะครับนะเข้าใจนะ ครับนะก็ให้ความรู้ให้อะไรกันทุกวัน ฟังพี่เดแล้วได้ประโยชน์นะ บอกแล้วได้ประโยชน์ฟังพี่เดนะ สุดท้ายวัดกันที่สสเขตนะครับ คือที่เขาทำโพลเนี่ยคาดว่าทางภาคอีสานนี่ส้มไอ้ทางน้ำเงินจะมาเต็มเลย นะครับแดงจะได้น้อย นะครับ วงจรปิดเดือดแม่ค้าขอให้ตำรวจดับเครื่องรถ ขณะรอซื้อผัดไทยดราม่าบานปลายหนักสุดท้ายตำรวจขอโทษ ผู้บังคับการจังหวัดเตรียมเดินทางมาด้วยตัวเอง ยังรู้สึกหวาดกลัวขอความเป็นธรรม นะครับนี่อะไรเดอะสแตนดาร์ดนะครับผบ.ตร.พลตำรวจเอกกิติรัตน์ นะครับส่งรองจเรแจ้งความเอาผิดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ พูดจาพาดพิงให้ร้ายองค์กร นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับก็มีการแจ้งความหมิ่นประมาทกันไป นะครับนะ ก็ต้องไปดูนะครับว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊กเนี่ย พาดพิงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต นะครับเพื่อประโยชน์กับประชาชนหรือไม่ถ้าแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตก็ไม่มีความผิดแต่ถ้าเกิดเป็นการให้ร้ายป้ายสีเกินจริงอันนั้นมันก็จะกลายเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาท เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าผบ.ตร.แจ้งความจับบิ๊กโจ๊กเนี่ย คดีหมิ่นประมาทมันจะไปรอดนั้นก็ต้องแล้วแต่นะครับว่ามันเป็นการใส่ความใส่ร้ายไหมแต่ถ้าเกิดเป็นการพูดความจริง นะครับมีมูลความจริงประชาชนได้ประโยชน์ก็ไม่มีความผิด นะครับเป็นไปตามมาตรา329นะครับประมวลกฎหมายอาญาเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะสำนักงานตำรวจแห่งชาติวิจารณ์ได้แต่จะไม่ต้องเกินเลยจากความจริง ถ้าเกินเลยก็ลำบากเลยนะ นะครับเนี่ยประมวลกฎหมายอาญามาตรา329ผู้ใดแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต นะครับป้องกันส่วนได้เสียหรือ นะครับ วิจารณ์บุคคล สาธารณะอันเป็นวิสัยที่ประชาชนย่อมกระทำก็ไม่มีความผิด นะครับหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องส่วนตัวของ ผู้บริหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะแต่การพิสูจน์และเป็นประโยชน์กับประชาชนก็ไม่มีความผิดในมาตรา330นะครับนะก็เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูว่า บิ๊กโจ๊กพูดความจริงไหม หรือไปใส่ร้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าใส่ร้ายก็มีความผิด นะครับนะเข้าใจนะ สตอรี่มันก็มีอยู่แค่นี้ นะครับบ้านใหญ่สมุทรปราการนะครับนามสกุลอัศวเหม นะครับอัศวเหมก็ไปลงนะครับกับพรรคไหนล่ะพรรคเพื่อไทย นะครับนะสมุทรปราการคราวที่แล้วนี่สสนี่ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะส้มนะ น่าจะส้มหมดนะครับคราวนี้ไม่รู้ว่าทางกลุ่มปากน้ำเนี่ยจะได้ไหมเพราะคราวที่แล้วเนี่ยกทมก็ส้มหมด นะครับมีแดงอยู่เขตเดียวชนะไป4คะแนน นะครับปากน้ำนนทบุรีปทุมธานีส้มเยอะนะ เขตเมืองเนี่ยส่วนใหญ่คนเลือกส้ม นะครับ ว่ากันไปนะครับ บ้านใหญ่จะสู้กระแสได้ไหม นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ นะครับ ว่ากันไปนะครับเรื่องราวสตอรี่ในเรือนจำก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป นะครับแต่ขอบคุณคุณหลิวนะครับ คุณพิสิทธิ์ CEO ต้นคิดปุ๊บ นะครับเนี่ยแชร์ไปแล้วขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านที่แชร์ให้ความรู้นะ นี่อะไรครับนี่ครับ คำพิพากษาใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะใครอยากฟัง นะครับนะ จำเลยดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ยังไม่ได้ตรวจไปจากมือของโจทก์ร่วม โดยไม่ได้รับอนุญาตต่อมาโจทก์ร่วมปล่อยให้จำเลยนำสลาก นะไปตรวจรางวัล การกระทำจำเลยเป็นการถือวิสาสะเท่านั้น ยังฟังไม่ได้ว่าเป็นการลักสลากของโจทก์ร่วมไปโดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้า นะครับเมื่อจำเลยได้รับ สลากกินแบ่งไปจากโจทก์ร่วมไปครอบครองแล้วจำเลยกลับเอาสลาก ไปเป็นการเบียดบัง เอา สลากของโจทก์ร่วมมีความผิดฐานยักยอก นะดึงไปแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ยอมให้ตรวจเป็นการถือวิสาสะ หลังจากนั้น นะครับเอาไปแล้วไม่